Turn all the lights on. Uh-huh. Turn all the lights on.
ถ่ายอยู่
ถ่ายตอนอยู่ข้างล่างก็ได้
เออถ่ายจนน่าจะเดินขึ้นไปเลย
ขึ้นเดินขึ้นมาก็เดินลงมาแค่นั้นแหละแอปว่าขึ้นไปแล้ว
พลอย ไปไหนคะ
อะไรนะ
เนี่ยเขาดูอย่างเดียว
ดูหน้าดูหน้า
เราต้องถ่ายเอาลงมา
เล่นไปเล่นชิงช้าสวรรค์ดีกว่า
อยากเอามาแนนมาด้วยเหมือนกันนะ
แนนไม่มีทางกล้าเลยขนาดเจอบานาน่าโบ๊ทแนนยังแย่เลย เออ ยังบ่นเลย เอาใช่
ขอบคุณนะครับ
ผมไม่จะถ่ายตรงนี้ให้อย่าเพิ่งพวกก่อน
ตีไม่มีอะไรเลย
เสียวไหมคือแบบ
ที่สอง
คือนั่งวันนี้ได้ไหมเบลแค่ห้าเส้นแค่นั้นน่ะแล้วก็แบบ
แล้วก็เดี๋ยวก็แบบ
โอ้ยเหี้ยแล้วแบบ
ตอนแรกอาจจะไม่เหยียบอะไรขึ้นไป
แล้วให้พี่ปล่อยให้พี่ปล่อยเอง
ดูสองนิ้ว
เขาถามว่า
ปล่อย
บอกพี่นะครับ
พลอยถ่ายมองพี่
หนูสุดเลยสุดเลยสุดเลย
ถ่ายจนไม่นั่ง
ถ่ายไว้เนี่ย
เราจะสั่ง
ได้ไหมได้เห็นไหม
จะมีสวิตช์ปล่อยอยู่
แล้วแต่เราเราอยากเสียวขนาดไหนค่อยกดก็ได้
เต็มเราแค่ขึ้นไปแค่เก่า
ครับ
สบายดี
อันนี้ผมว่าวันนี้น่ากลัวสุดครับ ตอนนี้ครับ
กดกดปล่อยเองด้วย ฝันและงานนี้
ไม่คุ้มอันนี้น่ากลัวมาก
เพราะว่ามีคนมาตรงนี้เลยมาตรงนี้
แต่ลองดูได้นะเดี๋ยวผมรอดู
ไม่ดู นึกว่าจะไปกูจะวิ่งไปลานจอดรถแล้วนะ
เดี๋ยวอยากอยู่ผมรอดูเหมือนกัน
อย่างนั้นความสุขเหมือน
อันนั้นเขาใจสู้อยู่คนเดียวแม่ไม่สู้ด้วยหรอก
สวยมาก
เป็นไงเสียวไหม เสียวไหม
ยังเหรอ
เออเดี๋ยว
อยู่ข้างบนก็แบบ เออแบบ
เห็นเลยนะ
เห็นเห็นนิดนึงคนน้อย
ไปใกล้ๆ
นี่มันน่ากลัวมันที่แบบหน้าเรามาอย่างนี้เลยแรกฟ้าเรามองไม่เห็นพื้นนะครับ
ตอนแรกจะปล่อยเท้า
เห็นหมดเลยข้างล่างคนมองมาอยู่
นี่นี่นี่ตอนก่อนลงไป
อ๋อไอ้นั่นเขากี่คนสามคนเหรอ เขาทำอะไรกันล่ะนะ
รู้จักกัน
คือไม่ได้กว่านั้นใช่ไหม
เสียวด้วยไงเพราะว่ามันมันไกลมันไปไกลมาก
จริงอ่ะมันดูไกลจริงเหรอ
ไปนู่นน่ะ ไม่น้ำหนักเยอะได้ไงไปเลยไปไกล
บ้า บ้าไหม
ต้องรอให้คนข้างล่างให้สัญญาณไปปล่อยจะปล่อยได้ มันก็คือสุดอยู่แล้ว
ไม่ของคนอื่นไป
ไม่รู้ สุดไม่สุด
ไม่หรอกพี่ไปสุดกว่าจริงเหรออาจจะเป็นเพราะเราแกล้งเขาแกล้ง
ผู้ชายแม่ไม่อยากดูอ่ะ
อ๋อ
สุดสุดเลยใช่ไหมอันนี้คือสุด
สุดเลยสุด สุดข้อเลย
นี่ดูของม้าด้วยนะ
ปลายทางปลายทางเริ่มเงียบแล้ว
ตอนนั้นตอนขึ้น
ที่มาแค่ประมาณ ก๊อฟที่มาประมาณร้อยร้อยเฮ้ยร้อย ร้อย ไม่ ปกติเราขึ้นเครื่องมันเขาเรื่อง เราไม่เห็นนี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยตีลอย
ครับเที่ยวบินนี้ เที่ยวบิน
ตอนนี้น้องพลอยกำลัง
สี่ศูนย์เจ็ด
น้องพลอยกำลังจะขึ้นไปข้างบนสุดนะคะ
เพราะว่าเครื่องสูงไม่ถึงห้ามเล่น
ว่าห้ามแตะเร็ว
ไม่ถึงเท่าไหร่นะแล้วจะบอกอะไรเหรอ
เอาแล้วเอาแล้วดูพี่ดูดิเอา
ไม่เห็น
ต้นทางแล้วปลายทาง
คุณน้าขอ
เฮ้ยทำเหมือนกันเลยพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
ไปไหนจะเราดูลูกสาว
ดูไม่ไหว
คือคือ
แน่
เดี๋ยวดูกลางทาง
มาถ่ายทีตอนล่วง
ปากดี
ทางนะ
น้องพลอยนั่งอยู่ตรงกลางเลย
ไม่ชอบ
โดนเกาะไปนี่
หมุนกลับมาเอียงเอียงกลับมา
ไม่ได้ถอยหลังมันเจอจีลบอ่ะ
แล้วมือแล้วมือเขาไม่ได้
ถ้าจีลบมันถอยหลังเสียวกว่า
เสียว
เลย
อยากนะเอา
กำลังจะขึ้นไปสูงสุดแล้ว
จังหวะแรกมันโคตรฟรี
นั่งงอนเลย
จังหวะแรกมันยังไม่มีอะไรมาลันเลย ก็ดึงเดี๋ยวมันดึงขึ้นมา
ไปบินก็ไม่เคยเจออะไรเสียวขนาดนี้ยกเว้นในตอนล้อไม่กลางนะ
ชีวิตกูอยู่กับเบล
โดนใส่เลย
ไม่มีที่วางขาไปเอาเท้าไปเหยียบ
ไอ้ขึ้นไปกำลังขึ้นไป
เอาเลย
ยังไม่ถึงสุดเลย
ขาไม่ยาวด้วย
เงียบเลยพี่ก๊อฟเงียบ
ไม่ใช่ฟ้าเดี๋ยวเขาบอกมือเราไป
มือหน่อยเร็ว ไม่บอกไม่บอกมือ
โอ้ขึ้นไปสุดแล้วนะคะ ลิฟต์แล้วค่ะ
บอกเองเลยบอกเอง โอ้แล้วจะถ่ายได้ยังไงวะเนี่ย
สูงมากอ่ะ ตอนนี้คนถ่ายเริ่มเมื่อยแล้ว
เราสุดใช่ไหมไปเจอปลายเสาอะสุดเลยอะเอางั้นเลยเหรอ
พี่บายบ๊ายบายพี่บายจะตัวบ๊ายบายเลย ตัวบ๊ายบายได้เลย
พี่คิว
เยี่ยวแตกแล้ว
เนี่ยตอนนี้แค่ตอนนี้เรารู้สึก
ไอ้เสาไอ้เสาสองเสาที่โดดขึ้นมา
เอาแล้วค่ะกำลังจะปล่อยลงมาแล้ว
อ่าเตรียมตัวบ๊ายบาย
เฮ้ยไม่มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
เฮ้ย
น้ำหน้า น้ำหน้า
น็อกไปแล้ว จ้า
น้องขึ้นมานี่อันนึง
เนี่ย เห็นเปล่า
ไปถ่ายตอนนั้นเห็นไหมพอได้ไหม
มองไม่รู้เรื่อง มันไม่ทัน ฮะ
น้องพลอยเดี๋ยวขึ้นเครื่องนี้ต่อลูก เดี๋ยวแม่ซื้อบัตรรอ ตอนนี้เห็นไหม
ใครถ่ายรูปน้องตอน เนี่ยถ่ายเนี่ยถ่าย
ทำยิ้มทำยิ้ม
ลงมาค่ะจะสั่นหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกัน
พอแล้วครับ
ไม่
เอ้า ต้องให้เดินลงว่าเป็นคนคนเดียวกันแน่
ไม่ใช่ว่าแอป ตายขึ้น อันนี้กันไหมลูก
ไม่เอา
ใกล้ๆตรงนั้นได้ไหม
บอกให้เขาเปลี่ยนบอกเลยนะ
ได้มันได้มัน
น้องพลอย
พลอย
เขาให้ขึ้นในนี้ฟรี ฟรีเลย ฟรี
เขาบอกว่าเสียงสะใจให้ขึ้นฟรี
ให้ขึ้นฟรีลูกไม่เสียตังค์
ไหวไหม อ๋อมองไม่เห็นแล้ว
ฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ตังค์ไม่ได้กลัวไม่ได้ตังค์ เออเดี๋ยวเมาแล้วมาแล้วขับรถไม่ได้เนี่ย
เอ๊ะเอ้ยนี่นะมาม่ามามา มาม่า
ไปเลย
นี่บอกว่าทำไมไม่ตกมาสักที
ได้เล่นจนได้
ถ้ามาแล้วไม่
น้องพลอยไปต่อเลยลูก
ถ้ามาไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวต้องมาอีก
ไม่กลับบ้านแล้ววันนี้ เขาบอกสามคนนี้ให้เล่นฟรีไปต่อนู้นเลยลูกเจ้าหน้าที่เขาไปแล้ว
ไอ้บอกว่าสามคนเบา เหวี่ยงเหวี่ยงน้อยเบา
พลอย รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่เขาจะให้ไปเล่น
Turn all the lights on. Uh-huh. Turn all the lights on.